เรื่องราวของสายมูความเชื่อความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวเนื่องกับช้างนะคะเดี๋ยววันนี้พี่จุ๋มปอยเด้งจัดเต็มให้คุณเชิงชายก็นับถือ
ครับช้างครับพระพิฆเนศแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ด้วยเหมือนกัน ค่ะ ใช่ค่ะดังนั้นนะคะท่านใดที่มีความสนใจศรัทธาในเรื่องนี้ตามพี่จุ๋มปอยเด้งไปเลยนะคะในอาสาพายิ้มค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้มเดินทางไปยิ้มทั่วไทย
ยังคงคาใจมีคำถามในใจว่าที่มาที่ไปวิชาคชศาสตร์และความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับช้างมีความเป็นมาอย่างไรใช่ไหมล่ะคะวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเด็ดดวงควงตะวัน เพราะว่าจุ๋มมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมชมแล้วนะเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นศาลประกรรมนะคะก็เป็นเหมือนเอ่อ เอ่อครูบาประกรรมของคนเลี้ยงช้างนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อที่สิงสถิตของครูบา
อืมอืมอืม
ซึ่งก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวกเราเนี่ยนับถือมา
ค่ะ
คนอะมาอธิษฐานมาขอพรกันเยอะแล้วก็ได้ตลอดอย่างปกติถ้านั่งอยู่ทั้งวันจะเห็นว่ามีผลไม้มาลงเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ อืม จ้ะ
ก็คือบางทีที่เขาบนหรือเขาขอไว้นะคะ
อืม
อย่างหมอก็เคยขอ คนใกล้ตัวบางทีไม่กล้าขอท่านมากเดี๋ยวท่านจะรำคาญใจ
เออเออเออ เออเออ
ก็คือขอ ขอชีวิตขอขอคู่รัก
เออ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 
ก็ประมาณไม่เกินเดือนเดือนนึง
เหรออุ้ยเลิศอ่ะ
ใช่แล้วก็ ตอนนั้นก็มาขอขอเจ้าตัวเล็ก
ฟังหมอพลอยเล่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแบบนี้จุ๋มก็อยากจะขอพรให้ได้เจอหนุ่มในฝันบ้างเหมือนกันนะคะเอาแบบเบ้าหน้าณเดชน์ <laughs> สูงยาวเข่าดีแบบติ๊กเจษฎาพรโอ้ยบอกเลยนะคะว่าแค่คิดก็เยิ้มแล้ว <laughs> หมายถึง <laughs> น้ำลายไหลเยิ้มนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะใครผ่านไปผ่านมาที่หมู่บ้านช้างพเนียดหลวงก็แวะมาขอพรกันได้นะคะแต่ของดีของมงคลที่นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะแต่จะมีอะไรอีกนั้นต้องรอติดตามชมนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้มเดินทางไปยิ้มทั่วไทย